พ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินมาเที่ยวบ้านบ้านแม่ยายพินอีกแล้วนะบ้านยาย เช้ายายแกมีรายได้ทุกวันนะวันนี้เอาหน่อไม้ไปขายให้ จ้ะ เมื่อวานได้ห้าร้อยแหมห้ามห้ามเสียงดัง เมื่อวานได้ห้าร้อยค่าหน่อไม้แล้ววันนี้ตัดกะเพราแต่เช้าเลย ยายคือแม่ยายพินนะไม่ใช่ใครที่ไหนนะที่พามาดูบ้านบ่อยๆอ่ะ อันนี้รถยายพินจ้ะ ดูกะเพราโหระพาเนี่ย ไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะต้นไม้นี้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอันนี้คือขี้วัวกับใบใบกำปูนะ ต้องขอบอกก่อนว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยดูกล้วยด่างไม้ด่างอะสวยมากใช่ไหมล่ะ แม่แกมีรายได้ทุกวันจ้ะขายผักขายใบตองขายหัวปีขายอะไรไม่ต้องไปขายเดินขายนะจ๊ะไม่ต้องไปเดินขายจ้ะ ดูกระดาษด่างทะลุเข่งเลยชอนลงไปไงทะลุเข่งเลย มีคนมาซื้อทุกวันจ้ะจะเป็นกระชายเป็นอะไรอย่างเงี้ยแม่แกแค่เก็บเฉยๆมะนาวผักหญ้าหน่อไม้ ขายดีจ้ะ เพราะว่าทุกคนเดี๋ยวนี้เขาชอบกินผักแบบเนี้ยจ้ะสวยไม่สวยไม่รู้ขอแค่ไม่ต้องใช้สารเคมีอะจ้ะเห็นไหม จ้ะ อืม ตอนนี้ไอ้โหราเพตาเผือกที่วไอ้เพตาด่างอะที่วยพินบอกว่าได้แปดชิ้นเอามาให้พ่อสวยมากเลยแต่อันที่อยู่บ้านยายพินไม่สวยเท่านี้นะ ขอบอกเลยว่าอันที่อยู่บ้านยายพินไม่สวยเท่านี้จ้ะ โหราเนี่ย สวยมากเลยเห็นไหมล่ะ อันที่อยู่บ้านยายพินไม่ไม่ด่างเท่านี้ แล้วนี้ผักปัง ผักปังผักปังเขาเรียกผักปังญี่ปุ่นหรือผักปังจีนไหนก็จำไม่ได้นะเนี่ยมันปลูกไม่ยากนะแค่ตัดช่ออย่างเงี้ยนะตัดข้ออย่างเงี้ยไปปักชำก็เป็นแล้วนะ เนี่ย เอาไปผัดกับน้ำมันอร่อยนะอย่างเงี้ยนะ ต้องเก็บแบบเนี้ยอ่อนๆแบบเนี้ยมันจะ เอาไปแกงเลียงแกงใส่แหนมใส่อะไรได้มันก็เหมือนผักปังเราทั่วไปนะแต่ยอดมันอ้วนนะเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวไปเอามีดดีกว่าเดี๋ยวเจ้าของบ่นนะเดี๋ยวไปเอามีดก่อนมาตัด นี่จ้ะเราก็ได้กรรไกรมาแล้วนะ ผัดกับน้ำมันกินกับน้ำพริกปลาพริกผงนะอร่อยมากเลยไม่ต้องตัดยาวมากนะเนี่ยกึ๊บ กึ๊บ เขาก็ขายกันนะผักปังพวกเนี้ยผักปังเงี้ยกำหนึ่งมีไม่กี่ยอดนะเนี่ยที่เขาขายกันนะกำหนึ่งมีไม่กี่ยอดหรอกจ้ะเพราะยอดมันใหญ่อ้วนตับตับตับเลย แต่เวลาเราตัดอะ เวลาตัดเราต้องให้เหลือข้อไว้อย่างนี้นะ เห็นไหมแล้วอย่าตัดตรงนี้เพราะว่าถ้าตัดตรงนี้แล้วมันไม่มีข้อแตกมันก็คือจะเป็นข้อเสียไปเลยเนี่ยเราตัดแบบเนี้ย ตัดให้เหลือข้อไว้บ้างอะ ได้กี่ยอดละตรงนู้นสองสามสี่ห้า อันนี้มียอดไหม อันนี้ยังไม่ยาว สี่ห้ายอดก็คือพอแกงละเอาไปผสมกับอะไรนิดหน่อยนะ ยอดมันอ้วนตับๆเลยเห็นไหม อันนี้ยอดนี้ยังไม่ยาวเท่าไหร่หรอกแต่เอาเลยเห็นมันน่ากินเนาะ เนี่ยนะอีนี้ให้เรียนรู้แบบเกษตรพอเพียงเลยนะ เกษตรพอเพียง เพราะว่ายายพินมีปลาหมึกแห้งอยู่เดี๋ยวไปเลี้ยงใส่ปลาหมึกแห้งเลี้ยงใส่ปลาหมึกแห้ง ได้ผักปังได้โหระพาไอ้ได้แมงลัก พอแล้วได้ผักชีเนี่ย อันนี้คือ หลังบ้านพ่อก็เลี้ยงปลาอีกนะแต่ไม่ได้เอาพาออกไปดูหรอกพอแล้วผักปังแค่นี้แหละ หกยอดเจ็ดยอดพอเลยไอ้ยอดหนึ่งเลขแปดเลขมงคล แล้วพาดูนะ ต้นไม้อีนี้น้ำใช้น้ำคลองรดนะพ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าถ้าใช้น้ำอย่างบ้านยายพินใช้น้ำประปารดมันก็จะไม่งามเท่านี้จ้ะต้นไม้อะ ถ้าใช้น้ำคลองรดมันจะงามมากแบบเนี้ยเดี๋ยวเอายอดหนึ่งเนาะมันน้อยไป เลขแปดเลขดี นี่โอ้โหดูอันนี้เนี่ยอะ เอ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาก่อน เอาลำบากแล้ว แม่กับพ่อมีรายได้ทุกวันนะ แม่กับพ่อมีรายได้ทุกวันโดยการที่ว่าทำสวนแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหม ดูความอวบอ้วนของยอดผักปังนะเนี่ยดูเนี่ยอ้าวก็ตัดยอดปลายไปแล้วเอาแต่โคนใบมันกินได้จ้ะเพราะใบมันยังอ่อนอยู่ตามองไม่เห็นว่ามันไกลจัดเนาะว่ามันตัดยอดไปแล้วเนาะ อ่ะ ยอดที่แปดได้แล้ว แล้วดูนะ บอนสีพี่นำมาให้แม่ไว้ปลูกอะ อันไหนที่อยู่ในร่มสีมันจะไม่แจ่มนะอันไหนที่อยู่กลางแจ้งอันนี้โชคเก้าชั้นตอนแรกสีแจ่มดีจังเลยนี่แม่แกบอกว่าอากาศมันร้อนแกกลัวของแกจะเหี่ยวแกยกมาไว้ในร่มเนาะ พอยกไปไว้ในร่มปุ๊บสีซีดเลยจ้ะสีซีดหมดเลยนี่ให้แกยกออกมากลางแจ้งแล้วดูใบเนี่ย ใบโหยาวเป็นเมตรจ้ะยาวกว่าแขนยายพินอีก ขอบใบหยิก สวยงามมากนะ แล้วดูถุงเงินถุงทองนะ เนี่ยความสวยนะ มะนาวช่วงที่มะนาวแพงๆนะแกได้เยอะมากเลยมะนาวแกดกมากตอนช่วงแพงๆอ่ะเพราะว่ามันออกลูกดกมากตัวเนี้ย จากที่แกเก็บไปนะแกมีรายได้ทุกวันจ้ะ มีรายได้ดีกว่ายายพินอีกนะจริงนะ ไอ้นี่นกสุดแสวง ตอนมาแรกมันมาจากขุนไก่นะ <laughs> จริงนะยายพินเป็นคนเอาขุนไก่มาให้ใหม่ๆมันก็เป็นขุนไก่แล้วมาอยู่มากันนานๆนานๆเป็นขุนไก่ไปเลย ดูนะ ดูกระดาษด่างอะ เต็มไปหมดเลยจ้ะ อันนี้หูช้าง หูช้างด่างขาว กะเพรา กะเพรากิโลนึงก็สี่สิบห้าสิบบาทนะเดี๋ยวนี้จะเมื่อก่อนเลยอะตอนแรกๆแม่ทำใหม่ๆเลยกิโลละสามสิบบาท แล้วตอนนี้น่าจะ ฝนหน้าฝนแล้วมันก็แพงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ช่วงแล้งๆเลยอ่ะสี่สิบห้าสิบบาทอะก็มีคนมารับซื้อแกตลอดนะ โดยที่ว่าไม่ต้องไปวิ่งขายเลยใบตองก็ก้านละบาทจ้ะเขาก็วิ่งมาตัดเอง นี่ก็น่าจะถึงสองกิโลซะมั้งเนี่ย เพื่อนๆก็ลองนึกดูถ้ากิโลละสี่สิบบาทสองกิโลครึ่งก็ได้หนึ่งร้อยบาทละ มันเป็นเงินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย อันนี้ขี้วัว ขี้ควายแกสั่งขี้ควายมาลง ขี้ควายใบกัมปู ถ้าใครสนใจจะมาเรียนรู้ชีวิตแบบที่พ่อกับแม่อยู่นะมาได้เลยนะยายพินจะแบบยินดีให้มาคุยกับแก มาดูการเรียนรู้กับข้างล่างอ่ะข้างล่างเลยอ่ะแกทำนาแล้วก็ ขุดบ่อไว้เลี้ยงปลาจ้ะ เวลาแกวิทน้ำเข้านาหรือเปิดน้ำเข้านา ปลามันก็จะเข้ามาแล้วแกก็เอาไว้กิน บ้านทองกรทองกรนี่ก็คือนามสกุลเดิมของยายพินนะนามสกุลพ่อจ้ะ แต่ที่ว่ามาใช้อยู่หอมก็คือนามสกุลตาแดงจ้ะเห็นไหม ดูชวนชมแก พ่อกับแม่เป็นคนขยันทุกคนถึงถามว่าทำไมยายพินขยันจังก็ติดมาจากพ่อกับแม่ไง ถามว่าแกได้ขายไหมไม้ด่างอะได้ขายจ้ะ ได้ขายนะ ก็มีคนมาข้ามมาคุยกับแกทุกวันนะข้ามมาคุยข้ามมาเที่ยวหาแก ฮะ อ๋อ อันนี้กล้วย กล้วยด่างต้นแม่มันยุบปะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะยายรวยรวยบอกไม่ถูกเลยเนี่ยเยอะมากเลยนะก็บอกว่าจากกระดาษด่างต้นเดียวปีหนึ่งแกพ่อแกขยายจนได้ประมาณสองร้อยหน่อ อันนี้ช่วงนี้มะนาวไม่มีลูกมะนาวยักษ์ ไปยายพินพากลับบ้านก่อนเนาะ สวยงามมากใช่ไหมล่ะ พ่อตอนมะนาวยักษ์ไว้ มีรากเปล่า ไป ช่วงนี้ไม่มีลูกลูกหนักใหญ่เป็นกิโลเลยแต่ยายพินว่ามันไม่อร่อยเท่าที่ควรก็เลยไม่ได้มามาเอากินดูกระดาษด่างมันขึ้นเนี่ย มีใครโทรเข้าเดี๋ยวแค่คลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะรับโทรศัพท์ก่อนจ้ะ